วิธีการถอดเฝือกง่ายๆทำได้ด้วยตนเองที่บ้านมีดังนี้ ขั้นตอนแรกค่อยๆดึงพลาสเตอร์ออกจากด้านข้างก่อนทีละฝั่ง ดึงทีละนิดนะ ดึงดึงดึงจนหลุดออกหมดทั้งสองข้าง จากนั้นยกตรงกลางขึ้นเพื่อดึงออกค่ะ ขั้นตอนที่ 2 แกะพลาสเตอร์ออกทีละแผ่น โดยเริ่มจากด้านบนสุด ค่อยๆแกะนะคะ ไล่แกะมาเรื่อยๆจนถึงล่างสุดเลยค่ะ จากนั้นแกะพลาสเตอร์ชิ้นสุดท้ายออกช้าๆ โดยดึงจากบนลงล่างค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ทิชชู่ชุบน้ำเกลือ แล้วนำมาเช็ดเบาๆเพื่อทำความสะอาดค่ะ